ไป ไปเช็ดตัว ไปเช็ดตัว ไปเช็ดไหน คือบ่ไปอาบน้ำนำคุณปู่ ไปอาบน้ำกับคุณปู่เลย ไป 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 ไปอาบน้ำกับคุณปู่เลย เร็วๆ ไปเลย ไปเลย เข้าไปเลย ปิงปอง ปิงปองนอนกับคุณปู่ไหมล่ะ ไปเลย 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 ไป ไป ไปเลย หาคุณปู่เด้อ นอนกับคุณปู่หรือจะนอนกับคุณยาย เอ้า นอนกับคุณพ่อ โน่น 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 ไป เข้าไป โน่น เข้าไป ไปดูสิ พายายไปดูพี่ป้องสิ พี่ป้องอยู่ไหน เร็ว ไป โอ้ บ้านใหม่เปเปอร์ เปเปอร์จะนอนไหม เปเปอร์จะนอนนี่ไหม ไหนพี่ป้องอยู่ไหนอะ หลังข้างนอกใหญ่กว่าพะนะ โอ้ย หลังข้างนอกใหญ่กว่าอีก ปิงปองจะนอนไหม นอนกับคุณปู่ไหมล่ะ นอนกับย่าไหมล่ะ
พ่อมาแล้ว อย่าพึ่ง
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอาพ่อมารับแล้วนั่นน่ะ เอ้า พี่ป้องอยู่ไหนอะ พี่ป้อง เปเปอร์ เปเปอร์เช็ดตัวให้หน้ามอมแมมมาก ดูบ้านตอนค่ำๆ ค่ะ เอาเด็กๆ เด็กๆ เด็กๆ เดี๋ยวให้พ่อจอดรถก่อน
ไม่ ไม่ต้องรับหรอก
โอ้ ไม่ต้องจับหรอกครับ
ไม่ต้องจับ
นั่นๆ พี่ป้องอยู่ไหน พี่ป้องลงมา พี่ป้องน้องจะกลับแล้วเนี่ย พี่ป้องจะนอน เออ เดี๋ยวเปเปอร์ รถมาลูก